นะครับ วันพรุ่งนี้ จะเป็นการฉลอง สัญญาบัตรพัดยศพระครูชั้นเอก ของพระครูกันตากรรมสารเจ้าคณะตำบลโนนธาตุ ก็กราบเรียนเชิญพ่อพี่น้องทุกท่านได้มาร่วมงานได้มาร่วมขบวนแห่ ขบวนแห่เริ่มตั้งแต่เวลา 8.00 น.คือเวลา 2 โมงเช้าพรุ่งนี้นะครับก็จะมีพิธีการทางศาสนา เสร็จในช่วงเวลา 12 นาฬิกา นะครับก็ขอเชิญ พ่อแม่พี่น้องมาร่วมทำบุญ นะครับที่ วัดอัมพวันบ้านโนนธาตุนะครับพรุ่งนี้ก็มีพระเดชพระคุณท่าน ทุกวัดนั่นแหละครับ จะมา เจริญพระพุทธมนต์ นะครับ ที่วัดบ้านโนนธาตุในวันพรุ่งนี้เกี่ยวกับการฉลองสัญญาบัตรพัดยศชั้นเอก นะครับก็กราบบอกบุญพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เอาให้ท่านปลัดได้ถ่ายรูปดีๆเดี๋ยวจะได้ไปลงในเน็ตนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่ ไม่ว่าจะอยู่กรุงเทพ หรืออยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ถ้าท่านต้องการที่จะชมนะท่านไม่ได้มาก็เปิดในเน็ต ของโนนธาตุ .com ดูได้นะครับงาน เกี่ยวกับงาน รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุเปิดเลยนะครับท่านจะพบเข้ามาในโนนธาตุ .com ท่านจะพบทันที งานผู้สูงอายุนะครับ ก็ท่านจะเห็นทันทีนะครับ